ก็กลับมาทบทวนนะครับเป็นเรื่องที่สอง ในการทบทวนก็คือกฎไซน์และก็ cos นะหรือโคไซน์นะครับมาดูในชีตเลยนะครับเดี๋ยวผม minimize นี่หน่อย กฎของโคไซน์และไซน์เนี่ย ก็ มันเป็น เรียกว่า เราสามารถที่จะ ใช้รูปแบบสมการที่ไวขึ้นนะครับ พอดีอันนี้ผมขีดเส้นได้นะ รูปแบบสมการที่ไวขึ้นก็คือ a กำลังสอง b กำลังสองบวก c กำลังสองลบสอง bc cos a นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามัน a อยู่ตรงข้ามมุมไหนก็จะใช้ ใช้ค่าที่เป็นตัวที่หาด้านฝั่งตรงข้ามนะ จะเห็นว่าตัวนี้ a กับ cos a นะ ฝั่งนี้กับฝั่งตรงข้ามนะ อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้มันเปลี่ยนสีได้ไหม ฝั่งหนึ่งก็ c ก็ฝั่งตรงข้ามตัวนี้นะครับ อ่า ฝั่งหนึ่งก็คือ b ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะ อ่า ก็บางคนงงนะครับถ้าสมการเจอเมื่อกี้นี้ที่เป็น สามเหลี่ยมที่เป็นมุมฉากนะฮะ โอ้ผมวาดตรงนี้เบี้ยวหน่อยไม่เป็นไรนะตรงนี้เป็นมุมฉากมันก็จะมีแค่เทอมนี้แต่ถ้า มันไม่เป็นมุมฉากนะครับ เราก็สามารถที่จะ หาค่าของ เอ่อฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โดยนัยยะอีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ สีมันเยอะไปแล้วดิ อ่าอย่างนี้เดี๋ยวผมกลับมาสีน้ำเงินกัน มันสีม่วงทีแรกนะ นัยยะของมันก็คือ มุมระหว่าง B กับ C เนี่ย ก็คือ มุม A นะครับ ทุกตัวนะที่เป็นเทอมนี้ พอดีใช้เมาส์เขียนจะลำบากหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นกฎของโคไซน์เรื่องการพูดว่ายังไง อ่ามันมีในเน็ตอยู่นะฮะผม ไม่ได้ออกตัวนี้ จะ บอกว่า วิธีการหา ตัวพิสูจสมการนี่มาอย่างไง ก็เดี๋ยวทำลิงก์ให้ดีกว่านะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นวิธีเรียกว่ากฎของโคไซน์นะในหนังสือเทคภาษาอังกฤษก็ชอบใช้กันนะ มีอันหนึ่งกฎของไซน์กฎของไซน์ก็ลักษณะคล้ายกันนะฮะ ด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะเท่ากับมุมนะ ด้าน C นะ เท่ากับ มุมด้านนี้ ไม่ใช่ผมบรรยายผิดนะฮะมันเป็นส่วนหารนะ ใช้ไซน์ A หารนะคุณจะจับคู่ไหนก็ได้ จับคู่ที่หนึ่ง หรือ จะจับเป็นคู่ของ คู่หน้ากับคู่หลังนะ เพื่อที่จะหา เทอมอ๋อที่ไม่รู้นะ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะหามุมนะ ก็ถ้าทำ เอ่อไม่ได้ทำถ้าจำโจทย์ของ example ที่ สองจุดหนึ่ง ได้เขาก็จะใช้สูตรของไซน์ตัวนี้มาหานะ example สองจุดหนึ่ง ในการหามุมแล้วก็อันนี้ example ที่ สองจุดหนึ่ง ก็จะ หาแรงหรือผลลัพธ์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็มี สามเหลี่ยมอันหนึ่งที่ทำมุม ระหว่างกัน หนึ่ง ร้อยแปดสิบ องศา นะ แล้วก็ เราอยากจะหา ฝั่งที่เป็นด้านนี้นะ เอ บี นะก็สูตรมันก็คือ ฝั่งตรงข้าม กับมุมนะฮะ ฝั่งตรงข้ามกับมุมก็ A กำลังสอง B กำลังสองบวก C กำลังสองลบสอง บี ซี cos นะครับ มุมหนึ่งร้อยแปดองศานะ ก็แทนค่า ให้มา A อ่าเดี๋ยว บี ซี ก็คือค่า B ตรงนี้นะ C ตรงนี้ เราก็จะได้ว่า A กำลังสองมีค่าเท่ากับ หกกำลังสองบวกเจ็ดกำลังสอง ลบด้วยสองคูณค่า B กับค่า C คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ อ่าวันนี้ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะครับก็ จะได้เทอมนี้ออกมานะ ก็ถอดรูทเพราะว่ายกกำลังสองก็คือจะหาค่า A ก็คือ กดเครื่องหมาย square root ก็ได้ สิบจุดห้าสามสี่ นะ เป็นค่าตรงนี้นะ ก็อย่างที่เคยอธิบายตอนเลคเชอร์ว่ามันก็เหมือนกับคุณ สามารถที่จะทำวิธีการได้ไวขึ้นโดยใช้กฎของ cos หรือ sin นะในการหาคำตอบนะ อ่ะมาดู ตัวอย่าง ในการคำนวณต่อไปนะฮะ กฎของ sin นะฮะภาพมันจืดไปหน่อยเดี๋ยวขอขยาย อ่ะกฎของ sin หลักๆก็คืออยากจะหาฝั่งมุมนะ หรือจะหาด้านก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นโจทย์หามุมในเรื่องตรีโกณนะไอเรื่องกลศาสตร์นะ ก็มี ค่าแรงอยู่สองแรงนะ เราจะเห็นว่าตัว นี้มากาหน่อย เล็กๆด้านนี้เชื่อมโยงกับข้อมูลนี้ ด้านนี้ เชื่อมโยงกับข้อมูลนี้นะครับก็เอาสัดส่วนของมันก็คือ ไซน์ของ b ส่วน เอ บี เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่เทอมด้านหลังนี้นะ มีอันโนนแค่หนึ่งตัวก็คือมุมซีต้าที่อยู่ในนี้นะ อันโนนก็คือตัวที่เราต้องการหา นะครับ ก็เปลี่ยนค่าไปฝั่งโน้นแล้วก็ invert หรือ arc sin นะของค่านี้ก็จะได้มุมออกมา หกสิบแปด ดีกรีนะครับ หกสิบแปด องศา นะ อ่ะมาดู โจทย์ที่ใช้ โคไซน์ในการหาค่านะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตสลับ to ก่อน เพราะ to ตัวนั้นเขียนด้วยเมาส์นะ หาอย่างเลย อ๋อต้องยกเลิกแชร์นี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือ เอ็ม เอส Team นะ ตอนที่มีโควิดก็ ให้ใช้กันในการสอนนะครับ อ่ะผม ได้แชร์หน้าจอผมแล้วนะ มาตัว tool ที่ผมสามารถที่จะเขียน ได้นะครับ ข้อแรกเขาให้ใช้ แบบหนึ่งดูโจทย์กัน โอเค กฎของโคไซน์นะครับ เพื่อที่จะหา ค่า C A แบบนี้ ปากกาผม โอเคมาละ หาค่า นี้มีค่าเท่าไหร่นะ ก็ตามสูตรของโคไซน์นะ เดี๋ยวผม ตั้งชื่อว่ามันเป็น C แล้วกันนะ ด้านนี้ A อืมจริงๆน่าจะฝั่งตั้งชื่อฝั่งตรงข้ามขอตั้งเป็น B แล้วครับลบนิดนึง อันนี้ก็เป็น C นะ เราต้องการหา C A มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็มาจากว่า B กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก C กำลังสองลบสอง A C cos ซีตานะฮะ cos ซีตาก็คือ cos ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับค่านะ ค่า A กับค่า B ในโจทย์ให้มาแล้ว A มีค่าสิบ นะยกกำลังสอง บวก C ก็คือห้า นะครับ ยกกำลังสอง ลบด้วยสองคูณ A ก็คือสิบ คูณ C ก็คือห้านะ ข้อมุมซีต้าก็เขียนข้อไว้ก่อนมุมซีต้าหายังไงนะครับ ก็มาจากว่า นั่นก็ได้ครับ สามเหลี่ยมหนึ่งอันมีค่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ลบด้วยมุมทั้งหมดก็จะเหลือสามเหลี่ยมที่เหลือนะ มุมภายในของสามเหลี่ยมเออเขาเรียกมุมภายในของสามเหลี่ยม เป็นหนึ่งสามหนึ่ง นะ มาจาก ยี่สิบหกบวกกับ หนึ่งส่วนห้าก็จะเป็น หนึ่งสามหนึ่งนะ ตรงค่านี้นะ ลบกันก็จะได้ ห้าสิบก็เหลือสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าองศานะฮะ เขียนสี่สิบเก้า อ่า พอคุณคำนวณได้ปุ๊บ พอดีผมก็ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขมาแต่มันมีคำตอบอยู่ในโน้นนะครับก็ ซี เอ จะเท่ากับ เจ็ดจุด เจ็ด ศูนย์เจ็ด หน่วยเป็นเมตร เซอร์นะ อ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ค่า cos นะครับ มาดูอีกอันหนึ่งเป็นตัวอย่างที่การใช้ค่า sin นะ ค่า sin นี่ ค่อนข้างง่ายก็คือเอาด้านขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะ ด้านที่ มุม แต่ปากกา ด้านที่ฝั่งที่เป็นมุมกับด้านฝั่งตรงข้ามนี่นะฮะ ก็คือ เดี๋ยวโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหามุมซีต้าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมเขียนเป็นปากกาน้ำเงิน นะ ก็ มีตัวเลือกให้ได้หลายค่านะครับ ตัวหนึ่งก็คือ ค่าที่มุมนี้ ก็คำนวณมาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบลบห้าสิบเจ็ดลบ ห้าสิบเก้านะ เขาไม่น่าทำให้ เรายุ่งยากเท่าไหร่นะ ไอตัวนี้ก็ร้อย ร้อยยี่สิบลบหารไป หายไปหนึ่งหายไปสาม ก็หายไปสี่ก็ เหลือหกสิบ หกสิบ อืม สงสัยเริ่มง่วงนอน เบอร์ สามบวกหนึ่งก็สี่ หกสิบสี่นะฮะ หกสิบสี่ดีกรีมุมนี้ ย้ายไปย้ายมา อ่ะ ก็กลับมานะครับ ก็คือ ไซน์นี่ก็จะเขียนตัวค่ามุมไซน์อยู่ข้างบนหรือข้างล่างก็แล้วแต่นะ ไซน์ของ เอ่อ มุม A นะ จะเท่ากับ ไซน์ของ C หรือไซน์ซีต้าเนี่ยที่ต้องการหา ส่วนด้วยค่าฝั่งตรงข้ามของมุม A ก็คือสามสิบหกนะฮะ นี่สามสิบหก สามจุดหกนะ มุมซีต้าที่เราการหา ฝั่งตรงข้ามก็คือ สามจุดเจ็ด นะครับ ไซน์ A จากการคำนวณเมื่อกี้นี้ก็คือ มัน อยู่ในของ มุมรวมสามอันเนี้ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบก็ที่ผมลบออกมามันก็คือ หกสิบสี่นะฮะแทนลงไป ก็จะได้ไซน์ หกสิบสี่องศา คูณด้วย สามจุดเจ็ด หารด้วย สามจุดหก นะ เท่ากับ ไซน์ซีต้านะ มุมซีต้าก็จะเป็น arc sin เอ่อ ก็จะเขียน arc ก็ได้นะ ผมเขียน เป็น sin inverse แล้วกัน ค่า sin inverse นะครับของ ค่าคำนวณเมื่อกี้ sin หกสิบสี่ องศาคูณ สามจุดเจ็ด หารด้วย สามจุดหก นะ อันนี้มุมซีต้าก็ด้วยการคำนวณอย่างไวนะฮะเพราะโจทย์มันมีคำตอบอยู่ หกสิบเจ็ดจุดสี่แปด ก็จะเป็นคำตอบของ โจทย์นี้ นะ โอเคครับก็ เนื้อหาของไซน์ ไม่ใช่ไซน์กฎของไซน์ กับกฎของ cos นะครับก็โคไซน์เนี่ยที่เรา อบรมเนี่ยก็เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันมาอย่างไงนะ มาอย่างไงก็ผมก็ไม่ได้พูดหรอกเป็นใช้เลยนะแต่ถ้าคุณอยากดู คนใน YouTube ก็จะมีคนอธิบายอยู่นะว่าพูฟ การพิสูจน์กฎโคไซน์นะก็คำนวณ เหมือนสามเหลี่ยม พีทาโกรัสนั่นแหละครับโอเคชุดนี้ก็จบ เท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็จะยกเลิกแชร์นะ ก็ผิด จบเพียงเท่านี้นะครับยกเลิก record